ครับก็จะมาแนะนำวิธีการแปลงเรือนไมล์รุ่นนี้นะ รุ่น อะไรไม่รู้อะเนี่ยแปลงใส่รถอันเนี้ย ใส่รถสโกมาดี้เนาะอันนี้ก็เป็นเรือนไมล์เดิม เรือนไมล์เดิมของมัน นะ ก็วิธีแปลงเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้สายพวกเนี้ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะ ก็เดิมๆมาเลยมันก็จะมีปลั๊กอยู่3ปลั๊กเนาะก็จะมีปลั๊กหลักเนี่ยอยู่ประมาณสายไฟประมาณ9เส้นเนาะ แล้วก็จะมีปลั๊กรองก็อยู่ประมาณ5เส้น6เส้นปลั๊กเนี่ยก็จะเป็นปลั๊กของ ระบบเกียร์1 2 3 4 5ว่างเนาะ ต่อมานี่ก็จะเป็นปลั๊ก เป็นสายสัญญาณมันของตัวเรือนไมล์อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็ว นะ ทีนี้เวลาเราจะแปลงเข้ากับตัวรถเราเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าสายไฟรถเราเนี่ยแต่ละสีเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร เราก็ต้องรู้ด้วยว่าสายไฟของเรือนไมล์เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรอ่ะ อย่างเช่นเดี๋ยวจะไล่มาบอกครั้งเดียวเลยนะเผื่อใครจะเอาไปแปลงใส่รถ รุ่นอะไรก็ได้นะแต่เราต้องรู้สีตรงนี้ก่อน นะก่อนอื่นเลยก็มาเริ่มต้นที่ตรงนี้เลย สี ฟ้า นะ ฟ้าคือไฟเลี้ยวข้างขวา ต่อมาสีส้มนะ สีส้มคือไฟเลี้ยวข้างซ้าย นะ ดำเหลือง ดำเหลืองเนี่ยคือสายที่ขึ้นมาจากสายคอยของคอยหัวเทียน คอยที่จะไปเสียบเข้าคอยหัวเทียนนะคอย ไม่ใช่ขมัดขึ้นมาจากเครื่องนะคอยหัวเทียนตัวเนี้ยจะเป็น วัดรอบเครื่องยนต์ สายสัญญาณวัดรอบเครื่องยนต์ ต่อมาน้ำตาลขาวน้ำตาลขาวเนี่ยมันจะเป็นสายเวลาที่เราเปิดไฟหน้าถ้าเป็นในตัวรถจะเป็นน้ำตาลเหลืองน้ำตาลล้วน น้ำตาลล้วนเนี่ยคือไฟท้ายถูกป่ะเนี่ยก็คือน้ำตาลขาวต่อเข้ากับน้ำตาลล้วนในตัวรถเลย ก็จะเวลาเราเปิดไฟหน้าปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะมาโชว์ที่ตัวเรือนไมล์ว่าตอนนี้เราเปิดไฟแล้ว ต่อมาสีแดง สีแดงเนี่ยเป็นไฟเข้าเรือนไมล์ เป็นไฟเข้าเรือนไมล์ซึ่งจะต่อมาจากแบตเตอรี่หรือต่อมาจากหลังสวิตช์กุญแจก็ได้แต่แนะนำให้ต่อมาจากหลังสวิตช์กุญแจเพราะถ้าต่อมาจากแบตเตอรี่เนี่ยไฟมันจะมาแช่อยู่ตลอดเราต้องการให้มันตัดเป็นสะพานไฟด้วยก็คือต่อมาจากสีหลังสวิตช์กุญแจที่เป็นไฟเข้านะคือสีแดง สีดำก็ไฟเข้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นสีดำกับสีแดงตัดปัญหาไป พันเข้าหากันเลยนะแล้วก็ต่อกันที่ไฟเข้าไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะแบบเดียวเลย สีดำกับสีแดงอ่ะมาถึงไหนละต่อมาสีเขียวสีเขียวนะคือสายดินสายกาวนะต่อลงดินไปเลยต่อมาสีอะไรอีก สี สีฟ้านะก็คือส้มซ้ายฟ้าขวา เนาะ เมื่อกี้นี้ฟ้าขวา มันจะมีฟ้ากับน้ำเงินเมื่อกี้พูดผิดไปจริงๆคือสีส้มเนี่ยเป็นข้างไฟเลี้ยวข้างซ้ายสีฟ้าเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวข้างขวาส่วนสีน้ำเงินนี่คือสีน้ำเงินน้ำเงินคือไฟสูง พูดผิดอันนี้คือไฟสูงนะไฟสูงรถคันนี้จะไม่ได้บอกตำแหน่งไฟต่ำที่หน้าเรือนไมล์ ต่อมาไฮไลท์ก็คือเส้นนี้ เป็นน้ำเงินขาวน้ำเงินขาวเนี่ยคือ สายของ เกน้ำมัน ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงในถังน้ำมันนะก็สายตัวเนี้ยจะมีกระแสไฟวิ่งออกมา12โวลต์ เวลาที่เราเปิดที่กุญแจมากระแสไฟตัวนี้ก็จะวิ่งไปหาตัวลูกลอยถังน้ำมันเพื่อตรวจจับระดับน้ำมันในถัง โอเคก็ประมาณนี้วิธีการไล่เรือนไมล์รุ่นนี้ ถ้าเรารู้สีสายไฟเนี่ยก็จบส่วนปลั๊กเซนเซอร์ตัวนี้ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์แถมมาให้อยู่แล้วแล้วเราก็ไปแปลงใส่ติดตั้งรถตัวเองแต่ถ้าเราใส่รถรุ่นเนี้ยเราไม่ต้องไปใส่เซ็นเซอร์ของเขาเพราะว่าตัวรถเราเองเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ไฟฟ้าอยู่แล้วเราไม่ใช่เป็นเซ็นเซอร์ที่มันเป็นสาย เซ็นเซอร์ไฟฟ้าของเราเนี่ยเราก็สามารถสายมันตรงกันก็แค่คร่อมให้มันตรงกันแค่นั้นเองและอีกอย่างหนึ่งที่จะเจอปัญหาสำหรับใส่รถรุ่นนี้ไปเนาะคือรถรุ่นเนี้ยมีแม่เหล็กตรงเซ็นเซอร์กระปุกตรวจจับความเร็วตัวเนี้ยมีอยู่4เม็ดถูกป่ะถ้าเราเอา4เม็ดอะมาใส่กับเรือนไมล์ตัวเนี้ยแล้วเวลาเราหมุนล้อมันจะเบิ้ลรอบ ให้เราใช้แค่2เม็ดคืองัดแม่เหล็กออกไปเลย2เม็ดแล้วก็เหลือ2เม็ดพอเพราะว่าถ้าเราใส่4เม็ดเนี่ยเราหมุนล้อรอบหนึ่งแต่มันจะเบิ้ลมาโชว์ความเร็วที่เนี่ยเท่ากับล้อหมุน2รอบหรือว่าเราวิ่งจริงๆเนี่ยอยู่แค่40แต่มันจะโชว์หน้าไมล์80เลยพอเรางัดออกไป2เม็ดปุ๊บเนี่ย ความเร็วก็จะเป็นปกติ ประมาณนี้เลย ง่ายๆนิดเดียวง่ายแล้ววะแต่ก็ไม่ง่ายนะ <laughs> โอเค ถ้าแปลงไม่ได้ก็เอามาให้ทำได้นะ หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย